สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีซ่าเนื้อสดๆนะครับ แล้วก็ต้มขมร้อนๆนะฮะชวนคุณผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับผมนี่เมนูลาบปากข้าวแย่คุณผู้ชม
ของจี๊ดจ๊าดอีกแล้ววันนี้ๆเติมความขมคุณผู้ชม
แล้วก็นี่ดีสดๆอืมเอา เอาเลยเหรอ
เอาเลยสิรออะไรอ่ะ <laughs> ของอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะ
อืม เป็นตอนๆนะ
ให้เป็นชิ้นๆเลยมันเนี่ย
เอานี้ก่อนก็ได้พี่อ่ะ
ชิมก่อนว่าขมไหม
ต้มขม หอม กรุ่น แซ่บ เป็นไง
อร่อย แต่จ้ำขมอีกหน่อยนึงพอดีเลย
จ้ำเองผมอ่ะ ซ่าเครื่องมันจะเยอะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นหอมตะไคร้พริกนะครับ ใส่เข้าไป นี่
ผมชอบเพราะใส่หอมเยอะดิ อร่อย
อือหือ เอาผักอะไรบ้าง วันนี้ผักไม่ค่อยมีเยอะนะผักใบเขียวอ่ะ
ใช่ ผักไม่ค่อยแตกเพราะว่าช่วงนี้กินบ่อยเหลือเกิน
แตกยอดไม่ทันคุณผู้ชม
โอ้ยมีตับด้วยพี่เอ็ม
อืม
ตับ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 นี่
ชิมก่อน อือหือ เนื้อนุ่มละมุน
ข้าวตองนี่ผมต้องเอามาปลูกเองที่บ้านบ้างละ จริงๆไปเก็บบ้านเขาจนบ้านครับ ออกไม่ทันเลย <laughs> มันกินเข้ากันกับ
อืม
พวกลาบพวกซ่า มันเข้ากันมาก
อืม
เนื้อแบบเป็นชิ้นเลยอ่ะ อืมคุณผู้ชม มันโดนใจ
ลาบขมต้มแซ่บต้มขมเนี่ยมันเข้ากันดีมากเลยเนาะ <laughs> ซาเซอร์อะไรเงี้ยอืม
มันสุดยอด
อืม
ให้ดีนะ ตับต้องดิบ หวานจ้วย <laughs> โอ้ย
อืม
อืม
ข้าวมีครึ่งโลเด้อ ข้าวไม่ได้มาเยอะเด้อวันนี้
ไม่เป็นไร
ของชอบนนท์คุณผู้ชม
ผมยำ แซ่บอีหลี
เอ็นครับ
อืม
อืม ใบมะกอก
โอ้โห ไม่ทันละ
ทานทานทาน
<laughs> เอามาแล้วจะไปเอาเหรอ
ก็นั่นไงคาต้นเลย
โอเค
แป๊บนึง
เดี๋ยวผมโซยรอ เขาต้อง อืม
ว่าไปนะใบมะกอกก็แตกไม่ทันเลยเนาะ
อืม
ใบมะกอกก็แตก แตกกว่าตัน
อืมใบมะกอกก็ไม่ทันเหมือนกัน <laughs> กินบ่อยคุณผู้ชมตรงเนี้ย
ใส่มานิดเดียว
ไม่นิดเดียวหรอ
มาแตกไม่ทัน แสงหมดแล้วคุณผู้ชมเพิ่มแสงนิดนึง
มันฟินเหลือเกินอ่ะ อร่อยมาก
ไม่เอาไปยำกับยำกบ
จริงจริงจริง
อย่างอย่างแซ่บ
เนาะ
มาเป็นจังได เอออาฮาเออฮาคนเดียวเนี่ย <laughs> ขอเออกับคนสิ
อืมคำเล็กไป
อือหือ <laughs>
เฮ้ยข้าวจะหมด
เยอะมากคุณผู้ชม
ไม่ได้แล้ว
อืม
ต้องลดขนาดปั้น <laughs> แล้วก็เอาหมดเร็ว
อืม ต้มขมก็แซ่บ
คล่องคอนะ
มันคู่กันคู่กัน อืม อ่ะทำไมจุ่มดีอ่ะ ดีอ่ะ
เมื่อกี้จุ่มไปสองคำแล้ว <laughs> นี่
อืม
มันจะขมขมหวานหวาน
อืม
อืม อืม ชอบผมเหมือนกันแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
พี่ชอบขมแต่
อืม อ่า
แต่นั่นน่ะ
อ๋อ
หมดคุณผู้ชม นนผมหมดถุงนนหมดแอบกระติบแล้วเอา
ข้าวเกลี้ยง เรียบร้อย เกลี้ยงแล้ว
เพราะวันนี้แม่ดูข้าวโพดด้วยคุณผู้ชม
อื
อืม
มเข้ากันเลยอ่ะเนี่ย
อืม
เหมาะเลย
ดูข้าวโพดเขาต้องตั้งวงอยู่นู่น
กงแล้วเลยเนี่ย
แล้วก็ยกไปเลย
เด็ดเลยเลยเนี่ย
เด็ดเลยแล้ว ลาบจีนมันต้องเด็ดอ่ะ ลาบจีนส้าจิ้นอ่ะ กินแค่น้ำแก้หวยนะบ่ทอบ
อือหือ
เย็นๆนี่นะ
ของเลยนะ
ไปพอแล้วนะ
เอาอะไรอยากเหรอ
อืมแบบ
อืม ข้าวตองหลายๆคนนี่ก่อนเนาะ
หมดแล้วเอาอันนี้
อืม
ข้าวตองคุณผู้ชมคุณผู้ชมกินเยอะๆนะข้าวตองดีนะดีต่อสุขภาพมากเลย
ใช่
มีประโยชน์ต่อสุขภาพต้านอนุมูลอิสระนะครับผม เนี่ยกินเลย
ช่วยแก้โรคอะไรนะผมก็ลืม
อืมยังไม่ไม่พูดแก้
นี่นี่ดี
เพราะว่า เขาไม่มีมือ
ฮะ <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> งงเลยนะเนี่ย
ไม่มีมือแค่นี้นะ
โอเค
แหม
ฮะ
ปั่นปั่น สตันนะดิ
มันไม่ได้สตาร์ทเลยมันงงอะ <laughs> มุกอะไรอ่ะ
บุคคลหล่อ
อืม ก็ผมเล่นมุกแบบนี้บ่อยอยู่ จริงๆอ่ะ อืม มันหอมจริงผักเนี่ย
อืมอ่อมมันอร่อยจริงเอ้ยต้มขมอร่อยจริง มันผิดกับต้มอ่อมเนาะ อ่อมเขาจะใส่โลหิตไป วันนี้ก็โอเคคุณผู้ชม ผมก็จะรีบไปนาครับผมเพราะว่าแม่ดูดข้าวโพดหักข้าวโพดนะครับผมผมก็จะยกไปเลย วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะฮะมากินข้าวด้วยกันวันนี้ก็เป็นส้าจิ้นนะครับผมเมนูทางเหนือแล้วก็ต้มขม เมนูทางอีสานนะครับผมสองสองอย่างมามาจบกันเป็นคู่รักกัน และพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ